ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง noobstory นะครับ ก็อยู่กันในหน้าเกมของ Grow a Garden ทุกคน วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีสูตรใหม่มาอีกแล้วใช่ไหม ก็คือทำสปริงเกอร์นะครับ แบบไม่มีวันหมดนั่นเองนะครับ คลิปที่แล้วใช่ไหม เราทำกับสปริงเกอร์แล้วก็ตัวช่วยของเราคือเต่า แต่ว่าเขาแก้ไปแล้วนะครับ ในช่วงที่มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ตอนนี้ก็มีสูตรใหม่เข้ามาอีกแล้วทุกคนเมื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง noobstory หน่อยละกันนะครับ ทุกคนไปดูกันเลยนะฮะเฮ้ยมีผลมาใหม่ไหมมีผลมาใหม่ไหม <laughs> ไม่มีว่ะทุกคน ก็อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวพี่ขอเลือกต้นที่เราจะใช้ก่อนละกันนะครับอ่ะเอาเป็นต้นมะม่วงละกันเนาะต้นมะม่วงที่เรารักนะฮะอ่ะย้ายมาอยู่ตรงนี้เลยทุกคน ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วกันอยู่ใกล้ๆกันหน่อยอ่ะปักลงไปนะฮะแล้วก็ ต้นถั่ว ต้นถั่วต้นถั่วอุ้ยแมวมันมานอนอยู่แถวต้นถั่วแต่ว่าไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วนะฮะอ่ะต้นถั่วอยู่นี้ปั๊บเอามาสองต้นเลยทุกคน ต้นถั่วสองต้นปั๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็ต้นมะพร้าวไม่น่าจะมีปัญหา แล้วก็หยิบต้นทานตะวันต้นที่สองมาด้วยแล้วกัน ทานตะวันต้นที่สองอ่ะวางไว้ตรงนี้เลยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่ใหญ่นะฮะสูตรนี้เราต้องหันหน้าทานตะวันไปหาแสงอาทิตย์ด้วย สูตรไหนวะเนี่ยอ่ะทางนี้ฮะโอ้ติดติดติดมา แล้วก็ย้ายข้าวโพดหน่อยแล้วกัน เพราะว่า quest เรามันต้องใช้ข้าวโพดนะครับ3 กิโลใช่ไหมข้าวโพดเราเล็กมากอ่ะย้ายข้าวโพดมาย้ายข้าวโพดมาย้ายมาย้ายมาปั๊บอ่ะเราเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคนทุกอย่างอยู่ในการควบคุม มีมะม่วง2ต้น มีทานตะวัน1ต้น มีถั่ว2ต้นนะฮะแล้วก็มีต้นใหม่ต้นนี้1ต้นนะฮะอ่ะก็ลุยกันเลยทุกคนกับการทำสูตรนะฮะก็สปริงเกอร์ที่เตรียมไว้ก็มี master สปริงเกอร์นะฮะเฮ้ยไอ้นี่สายล่อฟ้า <laughs> เดี๋ยวพี่ชายอันนี้ไม่เกี่ยว master สปริงเกอร์นะครับ godly นะครับแล้วก็มี advance นะครับแล้วก็จะเป็น basic เนาะวางก่อน เขตแดน master สปริงเกอร์ปักนี่วางลงไปแล้วทุกคน godly godly อยากให้มันโดนถั่วเราอยากได้ถั่วใหญ่ยักษ์แต่ไม่เป็นไรนะฮะอ่ะวางลงไปอันนึงนะฮะ advance มีเยอะวางไว้2อันนะฮะแล้วก็วาง basic 2อัน จริงๆมันไม่ต้องลง2อันก็ได้นะอ่ะเสร็จแล้วนะฮะเราวางเสร็จแล้วใช่ไหมตอนนี้ master เรามันเวลามันเดินไปแล้วนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราทำการหยิบพลั่วขึ้นมานะครับพลั่วมันเล็กไปหน่อยเนาะมันไม่เหมือนพลั่วเดดเรียวนะฮะ <laughs> อ่ะทุบมันทิ้ง ปั๊บติดไหม เฮ้ยไม่ติดเหรอทุบทิ้งอีกอันดิ ไม่ติด ทุบนี้ทิ้งดิ ไม่ติดอ่าฮะ ไองามไส้แล้วมันทำกันยังไงเขาแก้แล้วเหรอทุบปั๊บ ไม่ติด ทุบ godly ทิ้งแม่งเลย ทุบ godly ทิ้งดิ ได้ไหมทุบ godly ทิ้งได้ไหม ปั๊บ ไม่ติดทุกคน เอาแล้วฮะ ไม่ติดคุณหลอกดาว <laughs> คุณหลอกดาวมันแก้แล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย มันน่าจะแก้แล้วนะหรือว่าทำผิดวะเราทำการเก็บผลหมากรากไม้เลยแล้วกันนะฮะอ่ะเก็บมา ปั๊บ เก็บถั่วมาแล้วนะฮะ อ่ะแล้วก็เก็บทานตะวัน ปุ๊บเก็บต้นนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เก็บ ต้นมะม่วง2ต้นเก็บมา ต้นมะม่วง2ต้น เก็บมาฮะแล้วก็ ต้น moon mango อ่ะเก็บมา เผื่อจะได้ผลใหญ่เนาะเพราะเรามี master sprinkler อยู่ทุกคนไหนๆก็วางแล้ว ก็คือภารกิจนี้นะฮะรู้สึกว่าจะไม่เป็นผลสำเร็จนะหรือว่าเขาแก้ไปแล้ววะ มาแวะมาที่ร้านค้าหน่อยครับดูนี่มีอะไรขายเฮ้ยถามจริง เรายังมีความโชคดีอยู่อ่ะทุกคนนะฮะ Lily Able นะฮะอ่ะ15 ล้านซื้อมา ทุกคนก็ โอเคเราได้ ต้นใหม่นะครับในสวนเราแล้วนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวทำการแคปรูปไปบอกน้องๆใน Discord ก่อนแล้วกันทุกคนนะฮะว่าเฮ้ยดอกใหม่ต้นใหม่มาขายนะครับอ่ะ ก็ทำการปลูกลงไปแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ผลใหญ่หรือเปล่านะฮะ อ่ะก็วางเหมือนเดิมนะฮะ master นะครับ godly วางลงไป วางลงไปนะครับแล้วก็ วางให้มะม่วงด้วยไม่รู้ว่ามะม่วงน่าจะโตหมดแล้วมั้งนะแต่ไม่รู้ว่าหมดยังอ่ะวางลงไปไม่เป็นไรนะฮะวาง advance ลงไปด้วยปั๊บ เรารวยอยู่แล้วฮะอ่ะวางลงไป วางลงไปนะฮะแล้วก็วาง basic ลงไปด้วยอ่ะ วางไว้ฮะ วางไว้ฮะ เป็นไง วางไว้มีเท่าไหร่วางให้หมดนะฮะจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยกะ เรารวยอยู่แล้วฮะอ่ะต่อมานะฮะเดี๋ยวเรามาลดน้ำให้กับต้นไม้ใหม่ของเราดีกว่าทุกคน อ่ะตอนนี้อยู่ที่ 7% นะครับลดไปลดไปลดไป ลดไปเลยลดไปเลยลดไปเลย รดไปเลยรดไปเลยต้นใหญ่ไหมใหญ่ยักษ์ไหมใหญ่เบิ้มไหม ย้ายไหมย้ายหน่อยไหม ย้ายหน่อยนะกันย้ายมาอยู่ตรงนี้จะได้เห็นกันแบบชัดๆนะ ต้นไม่ใหญ่ปะหรือต้นใหญ่ 46% ว่ะ ก็คือตอนนี้นะครับบัคสปริงเกอร์เขาแก้ไปแล้วนะทุกคนทำไม่ติดแล้วเนาะก็เอาเป็นว่าเรามาทำให้ผลมันใหญ่แล้วกันนะฮะจังหวะนี้ <laughs> จากจะทำบัคสปริงเกอร์นะคือเขาแก้ไปแล้วก็เหลือแค่นี้แหละทุกคนนะฮะ มันทำไม่ได้แล้วไง เฮ้ยแต่ว่าต้นทานตะวันเรามันก็เหมือนจะใหญ่อยู่นะครับแต่มันไม่ใช่ต้นที่เราต้องการอ่ะคือต้นที่เราต้องการเราต้องการต้นเป้งๆแบบนี้เว้ยทุกคนนี่แบบนี้นะฮะแล้วก็ติดโกรด้วยนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเอาเท่าที่เอาได้แล้วกันนะฮะแล้วไอ้พวกนี้ใหญ่เบิ้มเลยว่ะอันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับย้ายกลับมันคืนมา อ่ะ เอามันกลับมา อ่ะอยู่ที่ที่ควรอยู่มากลับมาให้หมดนะฮะ อ่ะ กลับมาให้หมดเรียงด้วยจากสูงไปต่ำนะฮะจังหวะนี้อ่ะ เรียงกันดีๆ ปั๊บสวยงามตามท้องเรื่องฮะอ่ะ เดี๋ยวเร่งโตไปอีกนะครับ ใส่ godly ลงไปนะฮะใส่ basic ลงไป เอ้ยอันนี้ตัว advance นะแล้วก็ basic ลงไปนะฮะอ่ะ ใส่เร่งเข้าไปอีกทุกคนก็จะมี godly ที่วางลงไปนะครับแล้วก็จะมี basic แล้วก็มี advance เนาะอ่ะเร่งโตให้เขาหน่อยแล้วกันรู้สึกว่าเขาโตช้านะ master ก็เหลืออีก1 นาทีนะฮะตอนนี้ ก็ต้นถั่วมากลับมาอยู่ที่เดิมพี่ชาย อ่ะต้นถั่ว2ต้นนะครับ ต้นถั่ว2ต้นใช้สปริงเกอร์2อันทุกคน master นะฮะได้แค่นี้เองอ่ะ โคตรจะไม่คุ้มเลยนะหรือว่าดวงเราไม่ดีวะ ต้นทานตะวันนะครับก็ได้มาต้นหนึ่งอ่ะ ได้มาดอกหนึ่งนะฮะอ่ะต้นทานตะวันก็กลับที่กลับที่กลับที่ อ่ะต้นทานตะวันก็กลับที่นะครับ2ต้นอยู่คู่กันไปอ่ะ เสร็จแล้วนะฮะก็ ไอ้นี้ต้นใหม่นะครับที่เราได้มาทุกคนนี่เอามาวางนี่เลย วางไว้หน้าสวนเลยฮะโชว์ไปเลย เดี๋ยวอู้ต้นใหญ่อยู่นะ ต้นใหญ่อยู่นะ หมุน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 สิหมุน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 อ่ะแบบนี้แล้วกันทุกคนวางลงไปนะฮะ อุ้ยดอกใหญ่อยู่นะ เฮ้ยแต่ยังโตไม่เต็มที่ด้วยทุกคนยังโตไม่เต็มที่นะฮะก็เป็นดอกธรรมดานะฮะไม่ใช่ดอกทองเนาะ อ่ะเดี๋ยวย้ายมะม่วงต่อนะฮะอ่ะมะม่วงมาอยู่ตรงนี้นะ ต้นนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจนะฮะ อันนี้อ่ะขยับมาอยู่ตรงนี้ปั๊บก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะจากที่จะทำบั๊กสปริงเกอร์นะฮะแต่พอดีมันแก้แล้วนะฮะโดนปรับโดนแก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยแบบว่าทำไม่ได้แล้วนั่นเองทุกคนนะฮะก็กะว่าจะแบบว่าทำสปริงเกอร์อมตะสักหน่อยทุกคนนะฮะปล่อยสปริงเกอร์ 10M ไว้สัก24ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าเขาแก้แล้วนะครับแต่ว่า ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะครับเราได้ลิลลี่แอมเบอร์ใช่ไหมลิลลี่แอมเบอร์นะฮะดอกใหญ่พอสมควรนะครับยังนี่คือแบบ ยังโตไม่เต็มที่เลยทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามารอให้มันโตเต็มที่ก่อนแล้วเราจะเด็ดออกไปขายกันว่าเฮ้ย ไอ้ดอกเนี่ย มันเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวรอเลยทุกคนและตอนนี้นะครับต้นลิลลี่แอมเบอร์ของเรานะครับก็โตเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดสถานะ pollinate มาด้วยนะครับก็ เดี๋ยวทำการเก็บเลยนะ แล้วก็เอาไปขายนะครับอ่ะ เก็บมาแล้วทุกคน เอาว่ะ นี่ฮะ ใหญ่โตโมโหลาน <laughs> เฮ้ยมันใหญ่จริงทุกคน66กิโลนะครับใหญ่มากมันจะคุ้มค่ากับสปริงเกอร์ที่ใช้ไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปขายกันทุกคน ปั๊บ ขายพี่ชายเราจะขายนะครับขายไปเลย1 2 3ขาย 5M อ่ะฮะติด pollinate ด้วยทุกคน นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง noobstory หน่อยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ซีด้วยทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ